ทีแรกบอกว่าอยากจะกลับใช่ไหมได้ข้อมูลมาทีแรก
ตอนแรกคือพยายามคุยอ่ะเขาไม่กลับตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าทางเราคือคนที่อยู่บ้านคือเราก็ไม่รู้
ถ้ามีอะไรก็รีบติดต่อก็อยากให้เขากลับ เขาก็ปลอดภัยดีแต่พอดีเขาก็ยังห่วงเหมือนเดิมมาแหละ
ไปอยู่นาน 6 เดือนเองค่ะไป6 เดือนแล้วก็ ใช่ตอนแบบว่ามันเห็นตัวตังอะเนาะเพราะว่าค่าแรงของฝั่งนี้กับฝั่งนั้นมันค่อนข้างแตกต่างกันทั้งที่งานมันก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ไปทำอะไรบ้างคะ
แฟนไปทำสวนตอนแรกก็ทำงานที่นี่ทำงานโรงแรมแต่ว่าไม่ตังค์เท่า เขาก็เลยขออยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่อยู่ต่อเพราะว่า สถานที่ที่เขาอยู่มันไกลจากกาซาเนี่ยมันห่างกันแค่50 กิโลแต่ว่าก็มันเป็นทะเลทรายทั้งซ้ายขวาเลยเงี้ยค่ะก็คือโอเคใช่ก็คือทางเราก็เลย
แล้วตีกันตรงฉนวนกาซาแต่ทางด้านเหนือนะเขาไม่ได้ตีทางด้านใต้ของฉนวนกาซา ตีกันอยู่ด้านเหนือ
ของเรา
ดูข่าวนะที่ว่า
ถือว่าเป็นสถานการณ์ปกติของเขาไงแต่เราไม่ปกติ
ช่วงแรกๆดูข่าวว่า
เขาบอกว่าของเขา
อยู่ที่นายจ้างด้วยครับจ้างใจดี
ไทยก็คือไม่ต้องห่วงเพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่นคือที่ที่เขาอยู่มันปลอดภัยมากก็เลยบอกว่าไม่อยากให้กลับมาเพราะว่าตอนนี้สภาพฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยโอเคเขาก็เหมือนขาดแรงงานเพราะแรงงานส่วนใหญ่ก็คือ
เพราะคุณนี่แหละพวกเราเลยต้องมา
รักและเป็นห่วงนะรักและเป็นห่วงนะมาเยี่ยมแฟนเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับ
อยู่ก็ไม่เคยรู้จักเพราะคุณนี่แหละได้รู้จักตรงนี้
โอเคกันให้เขาดู